โอ้โหสวยมากเลย เนี่ยโอ
อาจจะโดง้
สวยสวย
มันแสงที่สวยมาก
อืม
น้ำก็สวยนะเนี่ย เห็นไหมภาพเนี้ย
มันน่าสวยนะเห็นไหมน้ำก็สวยเห็นไหม
มีน้ำ มันมืดๆแล้วมันก็แบบไปเจอแสง
เออเห็นหรือเปล่า เห็นไหมน้ำก็เออ
โอ้ดูสิ โอ้สีมันสวยมากเลยอ่ะโอ้โหสวยสวย
สวย
มันคืออุโมงค์แห่งแรกที่เราเจอ ใกล้ออกแล้วครับ โอ้เจอทะเลครับ
ทะเลสีดำ
ถึงสักที
เลยเราเลยแล้วว่าต่อ
เอา
อะ
เอามันเอาลอดอุโมงค์มาแล้วจะ
กลับไปเหรอ
ไม่ไปแล้ว
ลอดอุโมงค์กลับไปเหรอ
เดี๋ยวนะอ๋อโอเค มันจะเป็นทางที่ไม่ใช่ลอดอุโมงค์มันต้องเลี้ยว
อ๋อยังไม่ถึงอุโมงค์
ใช่ใช่
เอากลับไปเอาวอ
เอา
จะกลับเหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ทางออกนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่กลับตรงนี้นี่กลับตรงนี้
เราต้องกลับรถนะครับ
เอาเหรอ
เขาไม่ได้รับ
เลยผิดทาง
ใช่มันเลยมาแล้ว
มันเลย
เนี่ยมันจะเดี๋ยวเราจะมาพรุ่งนี้เช้าดีไอเนี้ย Vestrahorn
อืม
แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าก็คือโปรแกรมมันจะเป็นโจกุนซาลอนนะ
อืม
แต่ก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าฝนมันจะตก
พอแล้วนะพอแล้วนะโอเคนะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้อ่ะกลับรถ
เสียเวลา ตรงนี้ก็สวย
อ่ะกลับรถตรงนี้อ่ะ
จะกลับเหรอดึกแล้วนะ
ไม่
เดี๋ยวจะไปเหรอ
นี่ไงถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แต่
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวมันไม่ทัน
ได้ไหม เอา
เดี๋ยวไม่ทันนะแสง
เอ อ
ไม่ได้จะทันเหรอ
จะไม่
เอาไงเอากลับกลับก็กลับ
รีบๆก่อน
กูเปิดหน้าต่างดิ
มันจะหมด
นะครับ
เฮ้ยออกนี่เหรอ
เอาด็อกหลอก
เห็นนั่นไหมกาเซียอยู่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามอันใหญ่ สุดโค้ยเลยอะกราเซียนะคะ กราเซีย
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will.